สวัสดีครับผมน็อตบ้านกูเองครับแล้ววันนี้เราจะมาดูโฮมออฟฟิศของผมกัน บ้านสวยบ้านใหญ่แต่ว่ามันเหงาเราก็คงไม่อยากกลับไปแล้วอาจจะอยากไปห้องเพื่อนมากกว่า บ้านที่ดีเนี่ยหน้าตามจะเป็นยังไงก็ได้แต่เรารู้สึกอยากกลับไป ก่อนหน้านี้ไปอยู่อีกที่หนึ่งคล้ายๆที่นี่แหละแต่ราคาถูกกว่าไซส์เล็กกว่าอยู่ตรงนั้นได้ไม่นานมันเป็นชุมชนแบบผู้สูงอายุหน่อยหลังบ้านเนี่ยคือติดกันอย่างนี้เลยเท่ากับว่าเวลาเราใช้เสียงอะไรนิดหน่อยเนี่ยโหเขาจะนอนแล้วก็เริ่มรู้สึกเกรงใจรอบๆก็เลยย้ายมาที่นี่แทนบ้านทรงแบบนี้มันเป็นบ้านทรงที่ค่อนข้างเก่าแก่หน่อยทรงแบบ80ผมติดแก่ก็คือแบบว่าจะชอบบ้านแนว mid century แล้วก็แบบว่าเติมพ็อปเติมสีสันเข้ามาอะไรเงี้ยครับผม เข้ามานะครับอย่างแรกก็คือนี่มีกิ้งกือเนี่ยคือเลี้ยงกิ้งกือไว้กับมดนะครับก็เลี้ยงอยู่ด้วยกันก็นี่เป็นสัตว์เลี้ยงของผมเองนะครับสวนของผมนะครับก็จะเป็นสวนวัชพืชนะครับเราจะปลูกแต่วัชพืชเท่านั้นต้นหญ้าดีๆดอกไม้ต้นไม้ดีๆเราไม่ปลูกนะครับเราจะปลูกแต่วัชพืชนะครับ นี่คือเป็นต้นวัชพืชพิเศษครับเพราะว่ามันเป็นสีฟ้านะครับนี่มาถ่ายคอนเทนต์ตรงนี้แล้วก็พ่นสีแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่มีอะไร นี่ก็คือข้างในบ้านนะครับ เดี๋ยวมาดูทีละมุมดีกว่านี่ตรงนี้ก็คือเป็นโซนของตายนะครับก็คือซื้อมาว่าจะออกกำลังกายแต่ว่าก็ไม่ได้ออกเลยเป็นมุมใส่รองเท้าครับตรงนี้ก็จะมีรองเท้าหลากหลายมากมายนะครับนี่ตึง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 คือที่จริงเมื่อก่อนมันน่าจะเป็นแบบที่วางโชว์ของโชว์แจกันอะไรอย่างงี้มั้งผมรู้สึกว่าไม่งั้นมันจะวางรองเท้าตรงไหนก็เลยโชว์รองเท้าแม่งเลยเนาะแต่ว่าชั้นบนเนี่ยจะเป็นแบบงานที่มีพวกศิลปินเขาให้มาอะไรเงี้ยอันนี้คือไปงานของพี่โนอุดมมานะครับเขาก็ให้ตัว art toy มาเนาะน่ารักมากเลยเก้าอี้โต๊ะเครื่องแป้งครับแต่ว่าเราเอามาทำให้มันกลายเป็นเก้าอี้ใส่รองเท้าเนาะนี่อันนี้คือเป็นโซนของครึ่งหนึ่งครับจักรยานครึ่งหนึ่งเก้าอี้ครึ่งหนึ่งหมวกกันน็อกนี่ก็เป็นครึ่งหนึ่งเหมือนกันคนที่เล่น Mid Century จริงจังเนี่ยโหเขาจะแบบตัวนี้มันเป็นแบรนด์นั้นแบรนด์นี้โคมไฟนั้นแบรนด์นั้นแบรนด์นี้แล้วก็แบบมาจากปีไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าของผมแบบเน้นผมชอบก็พอหลายๆอย่างมันแทบไม่มีฟังก์ชันอะไรเลยแต่ว่ามันมีฟังก์ชันทางด้านจิตใจหมวกกันน็อกนี่ก็เป็นครึ่งหนึ่งเหมือนกันครับนี่แต่ว่าผมแปะคอเทปไว้อยู่ได้นะเห็นไหมหมวกกันน็อกครึ่งหนึ่งนี่แม่งใช่รายการโชว์บ้านจริงไหมเนี่ย โซนตรงนี้เนี่ยคือเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะครับ ทีมงานทุกคนเนี่ยสามารถมานั่ง enjoy ตรงนี้ได้แต่ว่าตอนนี้ทีวีเปิดไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีถ่านครับทีวีก็คือเป็นพ็อปโชว์อย่างหนึ่งนะครับไม่สามารถดูได้นะครับทุกอย่างมันคือของแต่งบ้านครับแม้แต่ทีวีเราก็เอามาแต่งบ้านเฉยๆไม่ได้เอาไว้ดูนะ ส่วนโต๊ะนี้ครับโอ้โหซื้อมาจากNocNocบ้าไปแล้วโอ้โหนี่เลยอยู่ๆก็เข้านี่ตัวนี้นะครับก็ตอนนั้นNocNocมาให้รีวิวใช่ไหมเราก็เลยแบบซื้ออะไรบางอย่างในNocNocก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับใช้ดีมากในที่นี่เนี่ยบางทีก็จะมีจัดเวิร์กช็อปมาวาดนูดกันอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ไม่ได้มีแท่นเวทีอะไรก็ให้พวกนางแบบนายแบบเนี่ยยืนบนโต๊ะนี้นะครับยืนมาแล้วหลายคนมากไม่มีพังเลยนะครับดีมากเลยงานศิลปะที่ collect มานะครับก็คือตัว material เนี่ยจะเป็นเซรามิกนะครับไอ้รูปใบไม้ในเนี้ยมันจะเป็นแบบเหมือนของเล่นเด็กอะไปพลิกมามันจะขยับได้นะซึ่งพวกเนี้ยถ้าสังเกตดีๆมันเป็นวัชพืชทุกดอกนะครับโอ้โหเป็นไง ตอนแรกเหมือนจะเล่นมุกแต่รวมไปรวมมาโหแม่งกลายเป็นคอนเซปต์เดียวกันทั้งบ้านนะครับตัวเซรามิกพวกนี้มันจะเป็นเหมือนกับว่าพวกอิฐบนฟุตบาทอะตัวผลงานอันนี้นะครับให้คุณค่ากับดอกไม้ริมทางที่มันเติบโตขึ้นมาตามซอกหลืบของทางเท้าเลยนะครับเหมือนมันจะเป็นของไม่มีราคาทุกคนเหยียบย่ำแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็โบรมันขึ้นมาให้มันแบบมีคุณค่าได้เหมือนกันเป็นงานศิลปะได้เหมือนกันนะผมจะแบบว่าไม่ค่อยรู้เรื่องแบรนด์ไม่ค่อยรู้เรื่อง high-end อะไรกำลังมาอะไรกำลังเจ๋งอะไรเงี้ยแต่ผมจะแบบไปสนใจอะไรที่มันแบบเล็กๆน้อยๆรอบตัวมากกว่าด้วยความที่ถ้าเกิดเราอยู่ในโลกทุนนิยมเนี่ยทุกอย่างมันตัดสินด้วยมูลค่าเสมอตลอดเวลาเรายึดกรอบนั้นเสมอเนี่ยเราจะพลาดอะไรหลายๆอย่างถ้าเกิดเราทุกคนสามารถฉุกคิดในจุดนี้ได้เนี่ยเราจะสามารถสังเกตสิ่งสำคัญเล็กๆน้อยๆที่มันไม่ได้มีมูลค่าทางเงินหรือมูลค่าทางสังคมครับผม ตัวนี้เนี่ยมีสีนี้ตัวเดียวในโลกนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวโชว์แล้วเขาวางไว้ติดแดดวางไว้แบบติดหน้าต่างเลยแล้วมันโดนแดดสีหนังถ้าโดนแดดหรือใช้งานบ่อยๆเนี่ยมันก็จะมีสีสันเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นตรงนี้ใช่ไหมหน้าตรงนี้ใช่ไหมชอบเอาหัวมาเกยตรงนี้มันก็เลยดำเป็นดวงนี้นะครับนี่คือเสน่ห์ของโซฟาที่มีตัวเดียวในโลกนะครับ sideboard ที่ซื้อมาจากตึกแดงอันนี้เป็นพวกของมือสองนะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้มือหนึ่งหน้าตาคล้ายๆเอ้าก็NocNocอีกสองบ้าไปแล้วโอ้โห นี่คือของศิลปินเหมือนกันนะครับแก้วมังกรใส่เม็ดแล้วก็เป็นนาฬิกา <laughs> แค่นั้นแหละแต่ผมชอบแบบพวกพืชพันธุ์พวกอะไรพวกนี้ไงมันก็เข้ากับบ้านนี้ดีเนาะถ้าสังเกตดีๆแต่ละชิ้นมันจะเกี่ยวกับพืชทั้งนั้นเลยเนาะอ้าวอันนี้ครับนี่อันนี้ผลงานของผมเองผมจะเป็นรถแท็กเตอร์นะเป็นคูโบต้างั้นโอ้นี่น่าสนใจถ้าสังเกตดีๆเนี่ยบ้านเนี้ยตรงเนี้ยมันจะมีหินอ่อนแล้วก็จะมีตรงเนี้ยตัดออกไปให้มันกลายเป็น sink ใช่ไหมครับไอแผ่นหินที่มันเอาออกไปเนี่ยมันก็คือแผ่นนี้นั่นเองนะครับ นี่ผมก็เอามาทำผลงานชิ้นนี้ต่อตอนนั้นผมทำตอนต้นปีมังกรก็ให้ความรู้สึกแบบถึงรากฐานของตัวเองเนาะที่แบบเป็นลูกเจ๊กอะส่วนตรงนี้ครับอันนี้เป็นโต๊ะที่ไปซื้อมาจาก store แห่งหนึ่งนะครับก็เป็นตัวโชว์เหมือนกันทำให้มีราคาพิเศษแล้วก็เป็นไซส์พิเศษด้วยเพราะว่าสร้างขึ้นมาเพื่อเอาไปวางโชว์เฉยๆเพราะนั้นมันจะไม่มีไซส์นี้ที่ไหนครับเริ่มต้นมาเนี่ยซื้อมาให้มันเป็นโต๊ะกินข้าวแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม่มีใครออกมาใช้ไม่มีใครออกมากินเลยทุกคนนั่งกินในห้องทำงาน ผมก็เลยเปลี่ยนให้กลายเป็นโต๊ะทำงานของผมกับครีเอทีฟนะครับก็นั่งคู่กันเนาะ อันนี้เป็นห้องครัวนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าบ้านนี้เป็นบ้านเก่าเนาะไม่ใช่บ้านมือหนึ่งพยายามจะตกแต่งให้มันมีแนวแบบ mid-century อะไรเงี้ยเพราะว่าของเดิมๆเนี่ยเขาก็จะมีไว้ซึ่งจุดเด่นของบ้านเก่าก็คือน้ำรั่วครับอันนี้ไม่ใช่อ่างปลานะครับแต่นี่คือน้ำนะครับน้ำที่กูจ่ายค่าน้ำฟรีๆโดยที่ไม่ได้ใช้นะครับบ้านเก่าแล้วอยู่มานานแล้วพวกระบบอะไรพวกนี้มันไม่ได้ sync เป็นก้อนเดียวกันระบบค่อนข้างมั่วไปหมดนะครับก็จะงงๆหน่อยเนาะบางทีเราไม่รู้ว่ากดปุ่มนี้ไปปุ๊บไฟแม่งจะไปโผล่ตรงไหนไม่รู้นะครับในระหว่างนี้ทุกคนก็จะเข้าห้องน้ำไม่ได้นะครับแทงน้ำเราปิดแล้ว แต่ต่อให้ทางบ้านใช้น้ำไม่ได้ ตรงนี้ก็ไม่หยุดรั่วครับ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ของบ้านเก่ามากนะครับ ติดต่อกับช่างทั่วไปอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่ามาบ้างไม่มาบ้างหรือนัดไว้แล้วก็โดนเทอะไรเงี้ย ถ้าเกิดอยากมีช่างประจำบ้านที่มาได้อย่างสะดวกทุกเมื่ออะไรเงี้ยก็ NocNoc Home Solution เฮ้ยโอ้โห ขายเลย NocNoc Home Solution นะครับ ช่างน้ำช่างไฟสามารถไปใช้ได้ที่ NocNoc Home Solution นะครับ มาดูตรงนี้กันดีกว่า ห้องทำงานนะครับ นี่ แล้วเราก็ไปต่ออีกห้องนึงนะครับ ออกมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่านี่เป็นห้องแบบพิเศษนะครับ เหมือนพวกรถราคาแพงๆอ่ะ มันจะมีรถ 2 ประตูใช่ไหมนี่เป็นห้อง 2 ประตูก็รู้สึกว่าห้องนี้คือห้องทำงานที่แบบว่ารวยนะครับ ในนี้ก็นั่งทำงานกันอย่างขยันขันแข็งนะครับ โต๊ะนี้ที่จริงก็คือเป็นโต๊ะกินข้าว แต่ว่าผมเอามาทำให้มันกลายเป็นโต๊ะทำงาน ข้อเสียเนี่ยคือเท้ามันจะลอยนะ เพราะว่าโต๊ะพวกประเภทนี้มันจะไม่ได้ต่ำเหมือนพวกโต๊ะทำงาน บางคนถ้าขาสั้นหน่อยก็จะมีอะไรมารองเท้านะครับ นี่อย่างทีมกราฟิกตรงนั้นเขาก็เหยียบขาเอาเฮ้ยมึงอย่าเอาขาลงดิ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องแบบพวกเก็บอุปกรณ์ไฟ แล้วก็อุปกรณ์ศิลปะ painting ต่างๆ ก็เก็บกันแบบอีลุยฉุยแฉะอย่างนี้เลยนะครับ มีโคมไฟตรงนี้สวยๆ ให้ความรู้สึกแบบธรรมะธรรมะดี ทางนี้ก็เป็นห้องนอนครับ เป็นห้องนอนที่ตู้ทุกอันเนี่ย built-in นะครับ ก็จะสังเกตว่าจะมีตู้ที่ไร้ประโยชน์อยู่ข้างบนนะครับ นี่ใครจะไปเก็บถามจริงเหอะ ก็คือจะทำไง แต่ว่ามันก็จะสามารถที่ถ้าเราอยู่ระยะยาวเนี่ยมีอะไรที่แบบเก็บไว้แต่ไม่กล้าทิ้งแล้วก็ยัดเข้าไปให้รู้สึกว่าบ้านสะอาดโดยที่รู้สึกว่าไม่มีสิ่งนั้นแต่เราก็มีสิ่งนั้นอยู่นะครับ โครงบ้านนะครับ ถ้าสังเกตตรงเพดานเนี่ยมันก็จะมีความแบบ ทรงมันไม่ได้แบบเรียบเท่ากันทั้งหลังนะครับ ทรงแปลกๆอ่ะ ซึ่งบางทีแล้วผมรู้สึกว่าไอ้ดีไซน์อะไรพวกนี้อยู่ๆเราคิดขึ้นมาเองไม่ได้นะ มันต้องแบบมีคนที่มี sense ทางด้านศิลปะ แล้วเขาแบบกูคิดแบบเนี้ย แล้วก็ใส่เข้ามานะครับ ก็น่าสนใจดี ที่เนี่ยมีความสุขมาก ก็คือผมเลือกคนที่ผมอยู่ด้วยและมีความสุขมารวมตัวกันที่นี่เนาะ แล้วก็ใช้สถานที่นี้ในการสร้างรายได้ ใช้มุมต่างๆในบ้านในการทำงานได้ด้วย ก็เป็นสถานที่ที่ถ้าออกไปแล้วปุ๊บก็อยากจะกลับมาตรงนี้เรื่อยๆครับ
NocNoc.